สำหรับการแนะนำคำในการจเจริญพระกรรมฐานในวันนี้ก็ยังจะไม่พูดถึงมหาสติปัฏฐานาสูตรทั้งสี่เพราะว่าถ้าจะพูดไปก็เกรงไปว่าความสมบูรณ์แบบในการปฏิบัติของบรรดาท่านทั้งหลายจะไม่ครบถ้วน มาจากอิธิบาทสี่ซึ่งมีความกำลังสำคัญในการทำทุกอย่างคำว่าอิธิบาทสี่นี่คิดว่าท่านหลายยังไม่ลืมอิธิบาตสี่เป็นคุณเครื่องที่ให้ความสำเร็จแก่ท่านทุกอย่างทั้งทางโลกและทางธรรมหากว่าท่านเป็นชาวบ้านจะประกอบกิจการงานใช้กำลังอิธิบาทสี่เข้าช่วย เป็นอันว่ากิจทุกอย่างที่ท่านทํานั้นจะมีผลสําเร็จตามความประสงค์ทุกประการไม่มีอะไรบกพร่องจะได้ผลสมบูรณ์แบบจริงๆอันนี้ก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงจงรักษาไว้เป็นสมบัติสำคัญน,นทางจิตขอทวนอนีกครั้งหนึ่งไว้ที่บาทสีก็คือหนึ่งชั้นทะความพอใจในกิจที่เราจะพึงทำ สงวิทยะความเพียรในการต่อต้านอุปสรรคสามจิตตะอาจิตใจจดจ่ออยู่เสมอในกิจที่เราจะพึงทำไม่ละเลย <c oughs> ไม่ไม่ทําจิตให้หินห่างไม่พลัง้งไม่เผลอจดจ่อจ้องอยู่เสมอว่าเราจะทาสิ่งนี้ให้ได้ี่ก็สีวิมังสาก่อนจะทำอะไรทั้งหมดใช้ปัญญาพิจรารณาใคร่ครววเสียก่อน ให้ทราบว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะมีผลดีผลชั่วเป็นประก,การใดแล้วก็เลือกเอาในสายเฉพาะที่มีผลดีเท่านั้นไม่เลือกในสายที่มีผลชั่นี่ถ้าดีบาสีมีครบถ้วนแลว้วก็จรณะสิบาประการของบรรดาท่านทั้งหลายก็จะครบถ้วนโดยแล้วก็สามารถจะควบคุมบารมีทั้งสิบประการให้ทรงตัว าการด่าวสามอย่างที่กล่าวมานี้ขอบรรดาท่านพะโยคาวาจรทั้งหลายจงทรงให้ครบให้ทวนอย่าให้บกพร่องเป็นขาดแต่คืนปล่อยให้บกพร่องแล้วท่านก็จะเสียใจมากตั้งนี้พะอรา,ายพาะว่าถ้าปล่อยให้าการน่วสามนิบกพร่องความสำเร็จต่างๆที่ท่านตองการจะไม่มีผลเลย เป็นพระก็จะไม่มีผลในด้านความเป็นพระเป็นฆราวาก็จะไม่มีผลในการงานที่ท่านจะพึงทำเป็นอันว่าต้องพยายามควบคุมให้ทรงตัวแต่ได้ว่าการเจริญพระกรรมาฐานเพื่อการบรรลุมรรคผล คำว่ามรรคผลนี้ก็ไม่ได้เกณฑ์ว่าจะต้องให้ท่านเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีอนาคามีอ,อนาคามีระอ,อารหันเสมอไปแล้วความตั้งใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ควรจะตั้งใจอยู่ในเกณฑ์นั้นว่าเราต้องการผลสูงไม่ต้องการผลต่ํา เพราะทำอะไรถ้าไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ไม่มีรมตั้งใจที่เรียกกันว่าอธิษฐานบารมีทำแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ทำเหมือนกับคนเดินทางถ้าเราออกจากบ้านแล้วก็คิดว่ามันจะไปไหนก็ช่างไปมันส่งเดชไปต่วันเนียไปเรียกว่าไปส่งอย่างนี้ผลมันก็ไม่ดี มันจะดีได้ยังไงบรรดาท่านทัง้งหลายราะว่าไม่การไปไม่หาจุดหมายปลายทาง <c oughs> มันคือจุดเข้าถึงจุดหมายปลายทางที่ดีไม่ได้ถ้าเรามีเจตนาเจอะจงว่าวันนี้เราจะไปไหนแล้วก็เราต้องไปถึงจุดนั้นให้ได้อย่างนี้การเข้าถึงจุดนั้นก็เข้าถึงได้เร็ว <c oughs> ก้อนี้มีประมาณชั้นใดในการเจริญเพื่อกรรมฐานก็เหมือนกันเราก็ต้องมีการตั้งใจไว้ก่อนว่าตั้งเกณฑ์ไว้ให้สูงเกณฑ์อันดับแรกที่เราตั้งไว้ก็คือพร,ระอรหันต์เมื่อเราบวชมาความนี้เราต้องการความปืนพระอรหันต์ไม่ใช่บวชศักแต่ว่าบวช ไม่ใช่บทตามประเพณีจะคิดว่าสวดสักทรวบทบดตามระเพณีก็มีหวังอเวจีมหานรกไม่มีทางรอดเพราะว่าพระเรานี่แม้แต่พระด่าพระเท่านั้นอย่างสุวรรณมชฉาเป็นพระอยู่แต่ว่าเธอมีพระไม่เป็นพระไม่สํารวม ชอบด่าพราะโดยกันเท่านี้เธอตายลงไปแล้วก็ไปเกิดในเวจีมหานรกนี่มันเป็นเรื่องใหญ่ซึบซราแล้วนี่บาปก็บาปหนะักถ้าจะมีบุญก็มีบุญหนะักดังนั้นในเมื่อการตั้งใจของเราก็ตั้งว่าให้หนักคือตั้งเอาอารหันต์เลยเมื่อบวชคราวนี้เราต้องการเป็นพระอรหรันต์ เมื่อตั้งใจไว้สูงเหมือนกับเราขึ้นต้นไม้เดีว่าเดินทางไกลขึ้นต้นไม้เราต้องการขึ้นให้ถึงยอดแต่บังเอิญมันไปหมดแรงจริงๆถ้าไม่ถึงยอดอย่างต่ำที่สุดมันก็ถึงคบค่าคบข้างล่างคือกิ่งใหญ่ข้างล่างเป็นอันว่าเราก็มีโอกาสได้ขึ้นถ้าได้จะคิดว่าเอาขึ้นมันส่งมันจะขึ้นได้แต่ไม่ได้ก็ช่างขึ้นมันส่ง นั่นดีไม่ดีก็แต่กายเหนื่อยเปล่าอยู่ข้างล่างเท่าน,นั้นเพราะขาดวิริยะอุตสาหะข้อ,อนี้มีประมาชั้นใดการเจริญกรรมฐา,านในการบทพระกุมมนกัน <c oughs> ผมขอนำแบบฉบับเกา่เกาๆที่ท่านพระโบราณาจารย์ท่านเขียนคำขอบรรปาชาวไว้ว่านิพานสสะสจิกิริยายะเอตังกาสาวังกะเหตวา บางทีท่านจะบอกว่าสมัยนี้เขาไม่ใช้แล้วจะใช้หรือไม่ใช้ก็ตามมันก็มีความจําเป็นถ้าเราไปนิยมตามลิ่บุคคลที่เขาไม่ใช้นะั่นแสดงว่าเรามาจะตามไปตามเขาให้ถือความมุ่งหมายเดิมไม่ว่าการบวชามน,นีท่านแปลว่าข้าพระเจ้าขอรับข้ากาสาวพัฒเพื่อทําให้แจ้งสิ่งะนิพาน นี่เดิมที่เดียวการอุปสมบทบรรพชาในพระพุทธศาสนาเขามีความมุ่งหมายอย่างนี้นี่ในเมื่อเก่าเขามีความมุ่งหมายอย่างนี้เราก็ควรจะปฏิบัติถึงตั้งใจตามบุคคลชั้นเก่าไม่ใช่ว่าศักดิ์แต่ว่าบทไม่ใช่ศัก์แต่ว่าธรรมกันอันนี้การบวชเข้าม,มาในพระพุทธศาสนารังหนึ่ง มรนดาพระดันหลายจะเข้าปณิป่ามาเรียกนกรรมาฐานจะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วตามสมัยโบราณท่านทำอย่างนั้นนะท่านไม่มานั่งรับคำสอนเหมือนเราฟังกันอยู่วันสามสี่ครั้งแบบนี้ท่านฟังกันครั้งเดียวพอฟังครั้งเดียวฟังแล้วก็จำจำแล้วก็เข้าไปปฏิบัติในป่า ปฏิบัติให้ได้มักได้ผลออกมาเลยแต่ความจริงวัดเราเนี่ถ้าเหมือนจะคิดว่ามันไม่ใช่ป่ามันก็คล้ายป่าป่าก็มีเสียงนกเสียงกามีธรรมวิเวกมีกายวิเวกวัดของเราจริงๆนี่นก็มีความสงบสงัดพอ เพราะเสียงจากวิทยุเสียงจากขยายเสียงอะไรตัวอะไรของเรานี่เสียงบทเสียงเพลงของเราเนี่ยไม่มีเวลาพักจากการฟังคำแนะนำแล้วก็มีอาการเงียบสงัดจะมีอยู่บ้างเกิดเสียงสุนัขเห่าสุนัขขอนนี่เราก็ต้องคิดว่า่นป่าว่าในป่าจะมีเสียงนกเสียงกาอยู่ตลอดเวลาเลาก็ทำความดีกันได้ นั่นเราก็ได้เปรียบกว่าพระที่เข้าป่าพระที่เข้าป่าต้องยุงกินต้องลิงกัดที่นั่งที่นอนก็ไม่สะดวกอาหารก็ไม่สะดวกแต่ก็ท่านก็สามารถทําความดีกันได้เราอยู่ในสถานที่ดีกว่าท่านมีโอกาสดีกว่าท่านนั่งสบ,บายกว่านอนสบ,บายกว่าอาหารการบริโภคก,กดีกว่าสถานที่ก็ดีกว่า แต่ถ้าบางเอิญเราทำดีไม่ได้ก็น่าสลดใจอย่างยิ่งก็สแสดงว่าเราเป็นภพพระบุคคลเป็นบุคคลที่หาความเจริญอะไรไม่ได้นี่ก็ขอพูดต่อไปว่าเมื่อพระไประเรียนพระกรรมฐา,านจากพระพุทธเจา้าความจร,มริงท่านไม่ได้สอนมากทั้งสอนเล็กๆในน้อยเท่านั้นนับตะว,ว,วันพรุ่งนี้ไปท่านจะเห็นบุคคลตัวอย่าง ว่าเวลาที่เขาศึกษากับพระพุทธเจ้าคนดีศึกษาจากพระอริยสงฆ์คนดีเขาศึกษากันขนาดไหนแล้วในที่สุดท่านหลายเหล่านั้นเข้าป่าชัดกลับออกมาด้วยไม่แทนกลับก็ไปในรหัสกันเลยนี่มีกันอยู่มากท่านลีลาแห่งการเจริญพระกรรมฐา,านนี่เข้าถึงผลบรรดาท่านสาธุชน และพิสูจ์สมณนนีนับตั้แต่วันพรุ่งนี้ไปเวลาก่อนที่จะอธิบายเรื่องพระกรรมฐา,านท่านจะเข้าใจจะได้รับฟังบุคคลตัวอย่างทีน,นี้ก็เป็นอันว่าเมื่อพระไปศึกษาพระกรรมฐา,านจากพระพุทธเจ้าแล้วท่านก็สอนไม่มากนิดนิดหน่อยๆพอเข้าใจ บรรดาล้วบรรดาพระทั้งหลายลาพระพุทธเจ้าจะเข้าป่าพระพุทธเจ้าบอกว่าเธอจะไปหาภาษารีบุตรก่อนเมื่อพระเข้าไปหาภาษารีบุทแล้วภาษารีบุทก็ถามว่าถ้าเธอไปในแดนไกลถ้าเจ้าบ้านก็ถามว่าเธอบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเธอบวชเพื่ออะไรเธอจะตอบเขาว่ายังไง บรรดาพระท่านหลายผู้นั้นก็จนใจไม่ทราบว่าจะตอบว่ายังไงพระสารีบุตรจึงได้สอนว่าถ้าบางเอื่นมีใครเข้ามาถามเธออย่างนั้นขอเธอทั้งหลายจงตอบเขาว่าเราบวชเพื่อความดับไม่มีเชื้อนี่ก็หมายความว่าการดับกิเลสไม่ให้หมด หมายความดับให้หมดให้สิ้นไม่มีเชื่อเหลือหมายถึงความเป็นพระหลานนี่เป็นอนุวาพระโบราณอาจารย์หรือต้นเหตุแห่งพระพุทธศาสนาท่านมีความมุ่งหมายกันอย่างนี้เรื่องการบวชเข้ามานี่ท่านมุ่งความเป็นพระรหลตนเป็นสำคัญ ฉะนั้นคำขอบรรยชาในสมัยนั้นจึงมีคำว่านิพานาสสจิกิริยายะเอตังกาสาวังกหอตุตวาจึงแปลเป็นเวความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดให้แจ้งเพื่อทำเพื่อข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวอพัดเพื่อทําให้แจ้สิ่งผนิพันธ์ นี่เดิมท่านว่ากันมาอย่างนี้นะแต่สมัยนี้ท่านเปลี่ยนไปท่านแปลงไปก็อ,อย่าเปลี่ยนอย่าแปลงกําลังใจคําขอบัญชาไม่สําคัญสําคัญที่ความมุ่งหมายของจิตของเราเท่านั้นนี่พูดถึงความมุ่งหมายแล้วก็มาพูดกันต่อไปในคำนี้ก็หลักเกณฑ์ในการปฏิบัติเพื่อการต้องการให้เข้าถึงมรรคผล องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาได้ทรงแนะนำกับท่านปัญญวคีราสีทั้งห้าที่ป่าอิติอีอิสิตนะมรุคาทายวันเพราะว่าในสมัยนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระบิชิตมานเลิกจากการทรมานกายเมื่อสมเด็จพระจอมไตรหันเข้ามาบริโภคอาหารเพื่อร่างกายมีกำลัง เพราะว่าพิจารณาแล้วว่าการทรมานกายนี่พระองค์ทรมานมาถึงหปีร่างกายสูบหอมอดอาหารอดกลั้นไม่ก็กลั้นกลั้นใจกลั้นลมให้ใจเอาลิ้งกดเพนดานฟันกัดฟันสวัยกลั้นลมให้ใจอย่างหนักอาหารก็อดเจนทั้งร่างกายสูบหอมเอามือลูบก,กับขนล่วงออกมาตามมือ พระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทําอย่างนี้ถึงหกปีไม่สาเร็จมากผลอาศัยที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงบาเพ็ญบารมีมาเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าฉะนั้นอํานาจบารมีเดิมจนโดนบันดาลให้องค์สมเด็จพระวิชิตมาร พิจรารณาเห็นว่าการพิจรารณาทรมารค์นอนทรมานกายอย่างนี้ไม่เห่ทางสําเร็จมาผลแน่พรามทั้งหลายทรมานก,กายไม่เสมอเท่าเราเราทํายิ่งกว่ามากดังนั้นองสมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจ้าจึงคิดว่าผลแห่งการมรุมาผลน่ากลัวอยู่ที่กําลังใจไม่ใช่มาฝึกกันที่กาย เอเจนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงหันมาเสวยพระกญาหารเ,เวลานั้นท่านปัญญวคีหรือศีรษห้ามีท่านอัญญาโกลัญญะท่า,น,า,น,านวัปปะท่นนนะนะะนนานาน,าะะาานามะก้อนญาโกลัญญาวัปปะอัศจิท่านมหานามและใครท่านลืมใชแล้วเป็นนามาห้าท่านเดยกัน เห็นว่าพระองค์สมเด็จประทรงทันมากๆากโดยอาหารไม่ปฏิบัติตามแบบตามคนนี้ไปปล่อยองค์สมเด็จพระจอมตรยอยู่แต่พระองค์เดียวต่อมาเมื่อพระองค์สวยพระกยาหารมีกำลังดีแล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วเข้าไปที่ใต้ต้นโพธิ์คนดีมีพรามออกหญ้าคามาถวายแปดกรรม สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อรับยาคาแล้วก็ปูล,ลงไปดีโคนต้นโพนั่งหันหลังพิงต้นโพหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกทรงตั้งจิตอดีฐานว่าวันนี้ถ้าเราไม่สำเร็จประสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเลือดเลือดเนื้อของเราจะเหือดแห้งลงไปก็ตามที เราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้เป็นอันขาดอารมณ์อย่างนี้ขอท่านพระโยคาวาจรทั้งหลายโปรดรักษากำลังใจตามนี้เพราะว่าการบรรลุมรคผลในศาสนาขางองค์สมเด็จปัินสีอยู่ในจุดที่เรียกว่าเราไม่สนใจกับร่างกายแ่้ร่างกายมันจะตายก็เชิญ เราต้องการความดีมีจุดนี้ของบรรดาท่านหลายจนจำให้ดีเพราะในคืนวันนั้นเองเคือแบ่งเป็นสามยามยามแรกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงได้ปุเพนิวาสา,านุสติญาณคือระลึกชาติได้ยามที่สองได้จุตูปปาติญาณหรืยอทิฏฐิโยุญาณรู้ว่าการตายและเกิดของสัตว์ ว่าสัตว์ที่เกิดมานี่ทั้งหมดเดิมทีมาจากไหนคนและสัตว์ที่ตายไปแล้วตายไปแล้ประโยชน์ที่ไหนอย่างนี้เป็นต้นตอนที่สามอย่างที่สามองค์สมเด็จพระทศพลบรรลุอวิเศษสมาสัมโพธิญาณคือทำอาสวัชกิเลสให้หมดสิ้นไปหลังจากนั้นแล้วองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ามานั่งพิจรารณา ว่าธรรมที่เราบรรลุน,นี่ลึกซึ้งกัมเีลาภาพมากยากที่บุคคลจะพึงบรรลุตามได้ท้อไทยแต่อาศัยที่พระองค์ทรงเป็นพระสัพพัญยูสมเด็จพระบรมมารูก็ใช้อำนาจกำลังยานทราบว่าคนในโลกนี้มีกำลังอยู่สี่ชั้นด้วยกันกำลังของจิต หนึ่งอุคติตันอยู่มีปัญญาดีมากแนะนำเพียงหัวข้อยอ่อๆก็สามารถจะบรรลุมรรคผลได้สองวิปติตันอยู่คนประเภทนี้ปัญญาสามลงนิดหนึ่งเมื่อแนะนำหัวข้อยังไม่เข้าใจต้องอธิบายจึงจะบรรลุมรรคผลได้สามเนยยะคนประเภทนี้จะสอนให้บรรลุมรรคผลไม่ได้ แต่ว่าจะสอนให้เข้าถึงสาสนาคมทรงศีลได้สี่ประทับปรมะคนประเภทนี้ใช่อะไรไม่ได้เลยเมื่อพระองค์ทรงทราบเดิมหน้าพระพุทธญาณแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็มาพิจารณาว่าใครหนอควรที่จะรับระทมคำสั่งสอนเป็นครั้งแรกแล้วก็บรลุมาผลสมเด็จพระทศพลก็ทรงทราบเดิมหน้าพระพุทธญาณ ว่าท่านอารารดาบทและอุทกันดาบททั้งสองท่านนี้ถึเแ็นอาจารย์สอนเรามาถ้าฟังพะัรรมเทศนายของเราพิจบเดียวก็จะได้บรรลุอลาหารหันต์แต่เมื่อองค์สมเด็จพระรงค์ทันพิจารณาไปก็ทราบว่าอาจารย์ทั้งสองตายไปเสียแล้วเวลานี้ไปอยู่ในผัะในอรูปภพลมก็ได้สมาบัดแปด ท่านพคคิดว่าโอนหนออาจารย์เขเราชิบหายจากความดีเสร็จแล้วไม่สาม,มารถจะบรรลุม,มาผลได้พิจารณาไปทีก็ทราบว่าท่านปัญจาวคีหรือสีทั้งห้ามีท่านญากโากณัญญะเป็นต้นเรียนท่านญาโกณัญญะท่านวัปปะท่านมาหานามท่านอัสชิ เป็นอนุวาท่านปัญญวัคีฤรืศีทั้งห้านี้ถ้ารับพระธรรมเทศนาของเราจะมรุมาคผลสมเด็จพระทศพลึจได้ทรงพิจารณาว่าท่นานทั้งห้านี้อยู่ที่ไหนก็ทราบว่าอยู่ที่ป่าอิติอีสิปตนะมริคทายวันแขวงเมืองพาราณสีสมเด็จพระมาหาหมุณีจึงทรงสเสด็จไป ขเขาเล่ารัดๆัดเวลามันน้อยเมื่อเข้าไปแล้วบรรดาท่านปัญญวคีฤาสีทั้งห้าที่แรกก็นัดหมายกันว่าจะไม่ต้อนรับเมื่อเข้าไปแล้วก็ลืมความดืม่มต้อนรับท่านตอนนี้องค์สมเด็จพระสงฆ์ทันบรมศาสดาจึงได้ทรงสแสดงวาธรรมเทศนาว่าท่านทั้งหลาย ที่เราเรียกรวมว่าสแสดงธรรมจ,จักในขอตัดมาเฉพาะเรื่องตอนสำคัญว่าเวลาที่จะเจริญให้เข้าถึงมรรคถึงผลที่เรียกกว่มโมกขธรรมคือทำเป็นเครื่องพ้นจากกิเลสหรือว่าทำเป็นเครื่องพ้นจากควาต่างสงสารหรือว่าทำเป็นเครื่องพ้นจากความทุกข์จะต้องเว้นส่วนสุดสองอย่าง คือหนึ่งอตัตกิลมัฐานโยกเว้นจากการทรมานตัวคือว่าอย่าอุอา,ารอย่าปล่อยให้ร่างกายหิวอย่างที่เราปฏิบัติมาแล้วในการก่อนและอย่าทรมานตัวเกินไปตัวก,การปฏิบัติอย่างนั้นเราทำมาแล้วทุกอย่างแล้วก็ทำมายิ่งกว่าใครทั้งหมด แต่ก็ไม่สามารถจะมรุมากมรุผลได้ข้อนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนคนได้ในปัจจุบันที่เห็นว่าบรรดาท่านุทธบริษัทบางท่านนิยมการเจริญเระกรรมฐานด้วยการทรมานตัวนั่งเครียดตามที่เห็นมาในที่บางแห่งนั่งกลั้นลมให้ใจบ้าง บางทีก็แข่งขันเวลากันกุฏินี้เราเจริญมาตรกรรมฐานตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มตั้งใจว่าจะพักนอนลงไปประเดี๋ยวหนึ่งกุฏินอนเสียงนาฬิกากริ้งขึ้นมาอ้าวคนนั่งแล้วดูหนะเราไม่ยอมแพ้ลุก,กมานั่งใหม่นั่งใหม่เพราะได้กําลังใจดีเกือบจะทนไม่ไหวอยากจะพักกุฏินอนเขานาฬิกาปลุกกริ้งมาแล้วแต่ความจริงเขานอนอยู่ ในกาปลุกเขาเมื่งตื่นเราก็ไม่ยอมแพ้ทําต่อไปเป็นอันว่าคืนยังรุ่งทั้งคืนไม่ได้อะไรเลยนี่เคยเห็นมาอย่างนี้เป็นการทรมายเกินไปท่านนั่งไปเห็นว่ารมสายได้มันมปวดเมื่อยทนไม่ไหวก็จะเปลี่ยนยาบทเสียนั่งนอนยืนเดิน,ดน,ดนทําได้เหมือนกันถ้าไม่ไหวจริงๆก็พักผ่อนอยาไปทรมนมานมันมันจะเกิดเป็นโรคประสาท นี่จำนะจำแล้วก็ฟังฟังแล้วก็จำจำแล้วก็ปฏิบัติตามห้ามการทรมานกายถ้าใครเป็นโรคกระบาสดเนื่องจากจเจริญพระกรรมาฐานผมจะไม่รับผิดชอบทั้งหมดเพราะว่าทำแคพ่พอดีพอดีมันไม่ไหวก็นอนภาวนาให้มันหลับไปนี่อย่างนี้เรีว่าอาตาัตตะกิริมาฐานิโยกตรงเว้นเสียเรืการน่สองการมสุขนานิการนิโยค เวลาที่จะเริ่มภาวนาและพิจารณาขณะเดียวกันนั้นก็นึนกอยากจะได้ชัน้นโน,น้นนึกอยากจะได้ชั้นนี้นึกอยากจะได้อย่างนั้นไอตัวอยากนี่ท่านแปลว่ากามคือความใคร่มันทําใหอารมณ์ใจกระสับกระสายไม่มีผลในด้านของความดีนี่ขอทาข่านมโยคาวจรทั้งหลายจงเว้นอาการอย่างนี้เสีย อย่าทำย่าสร้างมันขึ้นมามันจะเป็นโทษมันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรกับบรรดาท่านทั้งหลายส่วนที่ทำให้แทนทายได้ดีองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาส,สนดากล่าวว่าต้องใช้มัชิิมาปฏิปทาคือทำแค่พอเหมาะพอดีถ้านั่งท่านี้มันเมื่อยแล้วก็พลิกได้เปลี่ยนอิทริยาบลได้ ก่อนที่จะเปลี่ยนนิยาบทก็ค่อยๆเปลี่ยนนิยาบทนั่งนานเกินไปถ้ามันทนไม่ไหวนั่งคาธรรมะนั่งพับเทียบก็ลุกก็มันนั่งเก้าอี้ห้อยขายเขาได้เองกายนึกว่าเสมอว่าเราไม่ได้ฝึกกายนีเราฝึกฝึกใจนั่งไม่สบายก็ยืนยืนไม่สบายก็เดินเดิน เราภาวนาและพิจรารณาอะไรก็ทําอย่างนั้นแหละแต่ว่าเดินด้วยยืนมันนั่งยืนเดินไม่สบายก็นนอนนอนไม่ไหวก็ปล่อยให้มันหลับไปอย่าทรมานมันตอนนี้เวลาตื่นตั้งใจไปเสมอว่าก่อนจะหลับถ้าตื่นขึ้นมาเมื่อไรเราจะยึดอารมณ์นี้ไว้ทันทีเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วก็จับอารมณ์นั้นทั้งๆท,ท,ที่นอนอยู่อย่างนั้นแหละ ก็ทําตามตอนนั้นไปเลยหรือว่าไม่พอใจในการนอนจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จงจะลืมว่าพราะกรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ดีท่านได้จากการเดินพระกรรมฐานกองนั้นจะไม่เสื่อมเพราะเราได้มาจากอิริยาบถที่มีการเคลื่อนไหวระบรรดาท่านพยโยคาวาจรทั้งหลาย เวลาที่จะแนะนํากันสําหรับวันนี้ก็หมดแล้วแต่เพียงเท่านี้เพราะเวลามันหมดสําหรับวันนี้กอหมดไว้ก่อนต่อที่นี้ไปก็ขอสาวกพระองค์สมเด็จพระชินวรจงพยายามทรงสติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์ตั้งใจใช้คําภาวนาและพิจารณาตามอัยาสัยจึสจนกว่าจะได้เวลาอันสมควรของท่านสวัสดี